สวัสดีครับผมโปรออฟหรือโค้ชออฟนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะ มา เขาเรียกว่าแชร์นะครับหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับในการฝึกนะครับผมชอบวิธีการฝึกแบบนี้ค่อนข้างจะ ผมก็บังคับให้ลูกศิษย์ผมเหมือนกันนะครับคือพยายามซ้อมพัตต์แล้วทำสถิติประจำวันครับหรือสถิติประจำสัปดาห์หรือสถิติประจำเดือนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับด้วยการฝึกพัตต์ที่ลงด้วยจำนวนต่อครั้ง ที่ต่อเนื่องมากที่สุดจำนวนกี่ลูกนะครับ ก็วันหนึ่งอาจจะทำสัก10ลูกต่อเนื่องก็ได้หรือว่ามากกว่านั้นก็ได้หรือว่าวันไหนที่มีความพร้อมแล้วนะครับ ฝึกลูกนี้ให้มากที่สุดในชีวิตของเราไปเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นผมนะครับผมก็ฝึกมาในสถิติของตัวเองนะครับ42ลูกครับ ในหลุมเล็กนะครับต่อเนื่อง ใน42ลูกนะครับพอเราฝึกตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราจะรู้เลยครับนะครับสมมตินะครับคนนั้นน่ะฝึกอยู่ที่ประมาณ15ลูก ไอ้ตอนที่ทำไมลูกที่16ไม่ลงนะครับ พอเราซ้อมไปเรื่อยๆนะครับเราจะมาจับสติแล้วก็สมาธิของเราได้ครับว่าเอ๊ะมันเพราะอะไรเราหลุดอะไรไปตรงนั้นนะครับเหมือนกับการนั่งสมาธิเหมือนกับกรรมฐานใช่ไหมครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยนะครับเราฝึกวิธีการนี้นะครับเพื่อที่จะให้เราอยู่กับสติในการเคลื่อนไหวของเรานะครับ ว่าเราเคลื่อนยังไงบางทีการเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องเคลื่อนด้วยเทคนิคที่ถูกต้องนะครับบางทีสติบางทีมันก็จะทำให้หน้าไม้เราโรบอลออกไปได้อย่างคงเส้นคงวาได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้เรามาดูนะครับ ก่อนการจะซ้อมพัตต์วิธีนี้นะครับเราก็คงอาจจะต้อง มาเช็คทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่เราจะทำสถิตินะครับ ในวันนั้นนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ลูกแรกพลาดใช่ไหมครับ โอเค ดูใหม่นะครับ หนึ่งลูกนะครับ สองลูกครับ สามลูกครับ สี่ลูกครับ ลูกที่5เห็นไหมครับถ้าลูกนี้ไม่ลงเราจะรู้เลยครับว่า ก่อนหน้านี้ไอ้4ลูกเนี่ยทำไมมันลงแล้วลูกที่5ทำไมมันไม่ลงนะครับ พอวิธีการซ้อมนี้นะครับพยายามทำให้ได้ทุกสัปดาห์หรือว่าทุกเดือนนะครับ เราจะจับสติของเราได้เองว่าเราไปหลุดตรงไหนนะครับ ยิ่งทำบ่อยเมื่อไหร่นะครับเราจะรู้ตัวเราเองครับ แล้วบางทีนะครับเรื่องเทคนิคที่มันยากๆในการสโตรก มันก็ จะทำให้เรา สามารถผสมผสานนะครับ ความเป็นธรรมชาติ และความเป็นเทคนิคนะครับ มาผสมกันอย่างลงตัวนะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่ผมอยากให้นักกอล์ฟทุกคนครับลองไปใช้ดูนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือสามารถ นำไปใช้กับการเปิด metronome ไปด้วยนะครับ แล้วลองดูสิครับว่าวันนั้นเราเปิด metronome ไปด้วยเนี่ยสถิติเราในการที่ทำ พัตต์ด้วย เขาเรียกว่าการเจริญสติด้วยการพัตต์หรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> นะโอเคก็ประมาณนั้นเลยว่าถ้าเราสามารถที่จะควบคุมสติของเราได้นะครับ สมาธิมันก็จะมานะครับ แล้วเราก็จะได้จับ ความรู้สึกหรือว่าความไวในการคิดของเราครับ ว่ามันวอกแวกแล้วมันกระโจนมาอยู่ตรงไหนนะครับ เราจะได้ดึงมันกลับมาได้นะครับ เป็นการฝึกเพื่อรู้ตัวเอง แล้วจังหวะพัตต์หรือว่าความเป็นธรรมชาติในการพัตต์ของเราก็จะมีมากขึ้นครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ